สวัสดีครับ ผมหมอพงษ์แพทย์แผนไทย มีคนไข้ถามว่า เป็นกรดไหลย้อน รักษาอย่างไร และกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร การรักษากรดไหลย้อนวิธีตรงก็คือ กินยา แต่มันมีวิธีการและป้องกันได้ เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูกลไกของการเกิดโรคกรดไหลย้อนก่อนนะครับ เรามาดูด้านรูปด้านบนเพื่อประกอบการอธิบายนะครับ สาเหตุของกรดโรคกรดไหลย้อนมีกลไกการเกิดที่ค่อนข้างไม่ซับซ้อนนะครับ ปกติแล้วหลอดอาหารของเราเนี่ยเชื่อมกับกระเพาะอาหารจะมีหูรูดประมาณลิ้นปี่เราเนี่ยนะครับ เพื่อเปิดปิดเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารหรือน้ำย่อยไหลย้อนกลับเข้าไปในหลอดอาหารของเรา จากที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ส่วนรูปที่สองนะครับ ในคนไข้ที่มีปัญหาภาวะกรดไหลย้อนเกิดขึ้นก็จะมีปัญหาเรื่องหูรูด ที่มีการทำงานหรือมีการปิดที่ไม่สนิท หรือมีการเคลื่อนไหวตัวของหูรูดขึ้นไปบ้านข้างบน มีการเคลื่อนตัวของหูรูดที่เป็นชิ้นกล้ามเนื้อไหลย้อนขึ้นไปข้างบนก็จะทำให้อาหารหรือน้ำย่อยที่คนไข้รับประทานเข้าไปมีการไหลย้อนกลับเข้าไปในหลอดอาหาร โดยเฉพาะท่าทางหรือตำแหน่งที่มีการเอนตัวหรือล้มตัวลงนอน นิยามโรคกรดไหลย้อนวิเคราะห์ตามแนวทางแพทย์แผนไทย เข้ากับโรคกระษัยก็คือกษัยท้น วิเคราะห์ตามแนวทางแพทย์แผนไทยโดยลักษณะอาการตรงกับโรคกรดไหลย้อนในทางการแพทย์ปัจจุบัน อาการคือเกิดขึ้นจากการบริโภคอาหารน้อยเกินไป และหรือมากเกินไปทำให้อาการกระเพาะอาหาร อาการไหลท้นขึ้นมายอดอก ดังนั้นทำให้คลื่นไส้อาเจียนแน่นอกชายโครงหายใจไม่อิ่มผู้ป่วยบางรายทานอาหารไม่ได้ เข้ากับอาการอาหารไม่ย่อยเกิดจากลมกองหยาบอาหาร ท้องอืดเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว เกิดทำให้ธาตุสี่แปรปรวน เกิดจากสมุฏฐานกำเดาเป็นเหตุ เรามาดูวิธีการและการป้องกันโรคกรดไหลย้อนกันครับ หนึ่ง ลดความเครียด สอง ทานอาหารให้ตรงเวลา สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า ไม่กินอิ่มใกล้เวลานอน หก ห่างไกลของหมักดอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มกาเฟอีน และอาหารรสจัด เผ็ด เปรี้ยวหวาน มัน เค็ม นะครับ สุดท้ายนี้โรคกรดไหลย้อนทุกคนพอจะทราบ ต้นเหตุและกลไกของการเกิดโรคกรดไหลย้อนนะครับ และวิธีการป้องกันและรักษา เบื้องต้นนะครับใครมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนปรึกษาผมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้าน ล่างนะครับ แล้ว เรามาเจอกันใหม่ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ